อ่ะ AF
รถ
28
รถกูมันเป็นรถกูแม่งเมื่อไหร่ก็ได้กูเข้าใจ
<laughs> จากดอนเมืองนะครับผม เพิ่งติดเครื่องเมื่อกี้เลยเนี่ยตอนนี้คือกำลัง run-in อยู่นะครับ ก็สาเหตุที่ลูกค้า บอกว่าประกอบเองแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับอันนี้บอกเจ้าของไปเลยละกันคือลีด ใส่มาไม่แน่นครับ ไขน็อตมาไม่เสมอคืออะไรพวกนี้ครับลีดรั่ว ก็เลยแก้ไขใหม่เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่คาบูใส่คันเร่งหน่วงคันเร่งเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้เร่งว้าวเลย ว้าวดีจังเลย ไล่ง่ายดีจังชอบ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  ให้ดูว่ามันเร่งดีนะ ล้อลอยไหมเนี่ยโอเค เฮ้ย ดูดิ เร่งแล้วมาเลย เร่งมาเร่งมาดีจัง ก็ใสดีครับ run-in วันนี้อาจจะขี่เบาๆให้หนึ่งรอบครับไม่ได้จริงจังอะไรพรุ่งนี้ก็จะ test ให้เต็มที่ก็คือ ขี่ระยะไกลให้อะไรให้ครับแล้วก็ เช็คความพร้อมดูสีหัวเทียนแล้วจะปิดกล่องไฟด้วยนะครับ กล่องไฟเดิมมาไม่ได้นะจ๊ะ ไฟไม่แรงไม่เร้า ไล่ลำบากกล่องไฟแต่งมากว่านะจ๊ะ ลืมบอกเลยเสียงท่อใบนี้มัน แปลกๆว่ะ มันดังเพราะดังเพราะกว่าท่อใบอื่น หรือเป็นรถใหม่วะท่อเนี่ย ดูเสียงดูดีครับ เร่งให้ดู ใช้ได้ ถือว่าโอเค พร้อมส่วนลงพื้นแล้ววิ่งเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะว่าข้างไล่เม็ดไปแล้วแต่ยังคลัตช์หลังดูไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ คลัตช์หลังมันใส่สปริงเบอร์ 2,000 มาสปริงคลัตช์อะ สปริงเกี่ยวเบอร์ 2,000 มันแข็งไป ยังไม่รู้ว่าจับลงพื้นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้เป็น torque เล็กนะก็ จะวิ่งเต็มเหมือน torque ใหญ่ก็คงเป็นไปไม่ได้ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงก็รายงานหน้าเพจนะจ๊ะเฮ้ยลืมบอกครับผม ร้าน B_racing อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี 63 นะครับผม นนทบุรีซอยเรวดี 63
ใครเขาถาม
เปิดบ่าย 1ถึงตี 1นะครับเอ้ยเปิดบ่าย 3ถึงตี 1นะครับผม
เดี๋ยวสภาสารมิตรมา
นะครับผม ยังไงก็ มาตามเวลากันด้วยนะจ๊ะ8 โมง 7 โมงอย่าเพิ่งมากันนะจ๊ะยังไม่ตื่นจ้ะ โอเคขอบคุณครับเอ้ยสตาร์ทมือติดป่าวะยังไม่ลองใช่ไหม
ว่าแบตไม่นี่
แต่ไม่ชาร์จเหรอ โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะสตาร์ทดูอีกทีแล้วกัน ว่ามันดูดีไหม
ขาย
แป๊บหนึ่ง เฮ้ยโอเคนะ เดี๋ยวติดไม่ต้องบิดคันเร่งนมหนูน้ำมันอากาศสมบูรณ์ ก็ พร้อมไล่รถครับวันนี้ฝนไม่ตกขี่ได้2 รอบแล้วก็เลิกงานได้ โอเคขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ